สวัสดีครับก๊อฟตะวันฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้มารีวิวรถ1คันครับของพี่พิพัฒน์ DBL XLT นะครับตัวนี้ตัวเกียร์ manual ราคา 857,000 บาทครับแต่งเป็นชุด Wide Body F150 มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก๊อฟพาดูครับผมด้านหน้าที่เห็นแบบนี้นะครับแต่งเป็นชุด Wide Body F150 ออกทรง Raptor เลยนะครับตัวด้านข้างนะครับก็จะถูกตีเพิ่มออกมานะครับสังเกตจากตัวไฟนี้นะครับฝั่งละประมาณ 6 นิ้วนะครับสองฝั่งตีออกมา 12 นิ้วเลยนะครับเป็นตัวใหญ่ๆ body เหมือน Raptor กันเลยนะครับตัวชุดกระจังหน้าแน่นอนครับชุด F150 นะครับทรง Raptor แล้วก็ไฟเอกลักษณ์คือไฟตัว C ตัวนี้ครับ F150 ไฟหน้าครับจัดเป็นไฟ Mustang ครับเป็นไฟ Mustang 4 step นะครับเอาโคมเดิมเข้าไปใส่ตีออกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัว Daylight วิ่งแบบนี้นะครับพร้อมไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว3ขีดครับแล้วก็เป็น blue eye ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ Devil Eye หรือ Blue Eye ก็ได้ตัวนี้พี่พิพัฒน์เลือกเป็น Blue Eye นะครับแล้วก็มีไฟวงแหวนเข้าไปแบบนี้ด้านข้างครับตัวชุดตัวซุ้มล้อนี่จะเป็นชุดของตัว Wide Body ที่ตีขึ้นมาอยู่แล้วนะครับคำแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวรถใหญ่ขึ้นแล้วก็แม็กครับเป็นทรง Raptor ครับใช้เป็นแม็กทรง Raptor ทรงนี้นะครับแม็กเป็นแม็ก20แล้วก็ตัวรถถูกยกเพิ่มขึ้น2นิ้วนะครับใช้เป็นยาง MT นะครับเบอร์33คูณ 12.5 นะครับ R20 ใช้เป็นยางโอตานินะครับด้านข้างก็จะมีตัวทรงนี้นะครับแบบ Raptor ตีขึ้นมาของทรง Wide Body นั่นเองนะครับแล้วหลังคาตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับใส่เป็นตัวกันสาดเพิ่มเข้ามาแล้วก็ด้านข้างติดสติกเกอร์ครับสติกเกอร์คำว่า Raptor ใส่เพิ่มเข้าไปตัวด้านท้ายของตัวกระบะนะครับก็จะถูกตีออกมานะครับตีข้างให้มันใหญ่ขึ้นมาแบบนี้คือเป็นทรงของ Raptor นั่นเองนะครับนี่คือชุด Wide Body F150 ไฟท้ายถูกเปลี่ยนครับไฟท้ายรูปตัว C ใส่เข้ามานะครับเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ความปลอดภัยยิ่งขึ้นในตอนกลางคืนเพราะสังเกตง่ายขึ้นนั่นเองกาบท้ายนะครับก็ถูกใส่เพิ่มครับเป็นกาบท้ายสีดำด้านแล้วก็เว้นโลโก้ของตัว XLT สีน้ำเงินเอาไว้นะครับตัวโลโก้เนี่ยถูกติดตั้งเพิ่มในตัวของกล้องถอยหลังนะครับ XLT ปกติแล้วจะไม่มีกล้องถอยตัวนี้ใส่กล้องถอยมานะครับออกจอเดิมของตัวรถเลยเซ็นเซอร์ 4 จุดของตัวรถในกันชนท้ายยังอยู่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวพาดูภายในกันครับว่า DBL XLT นะครับเกียร์ manual ภายในเป็นยังไงและมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็พาดูครับในรุ่นของ XLT นะครับแน่นอนว่าจะได้เป็นเบาะหนังนะครับแบบนี้ภายในเบาะหนังทั้งคันนะครับส่วนการปรับของตัวเบาะเนี่ยนะครับปรับยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับปรับได้ที่พวงมาลัยนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นมัลติมีเดียเพื่อที่ปรับของตัวจอนะครับจอ Sync 3 ขนาด 8 นิ้วนะครับควบคุมผ่านพวงมาลัยสั่งการด้วยเสียงรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ปรับได้ในตัวนะครับชุดเกียร์ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนั่นเองนะครับ160 แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed แบบนี้นะครับใช้งานได้ดีเยี่ยมตอบสนองได้ดีเยี่ยมเลยในส่วนของระบบเชื้อเพลิงนะครับของตัวรถ Ford นะครับจะรองรับเชื้อเพลิงดีเซลทุกประเภทนั่นเองนะครับ B ธรรมดา B7 B10 B20 ใส่ได้ทั้งหมดนะครับกระจกข้างก็จะเป็นพับและปรับไฟฟ้าด้วยไฟหน้าเป็นระบบอัตโนมัติสามารถเลือกได้นะครับเปิดเองปิดเองหรือว่าเลือกเป็นออโต้ก็ได้ปัดน้ำฝนเป็นระบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับนี่คือส่วนของภายในนะครับในรุ่น XLT เดี๋ยวพาดูด้านหลังกันหน่อยครับเบาะหนังเหมือนกันทั้งคันนะครับผมแล้วก็ตัวช่องด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวเขาเรียกว่าจุดชาร์จ 12 โวลต์มาให้นะครับก็เอาไว้ให้ผู้โดยสารตอนหลังสามารถต่ออุปกรณ์เอาไว้ชาร์จอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตต่างๆนะครับในรถได้เลย นี่ก็รถสวยๆอีกหนึ่งคันของพี่พิพัฒน์นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากได้รถ wide body สวยๆ F150 แบบนี้นะครับ ก็ทักก๊อฟเข้ามาในเพจของก๊อฟตะวันได้นะครับ หรือโทรสอบถามก๊อฟครับ เบอร์ด้านล่างครับ 0986536464 แล้วก็ยังมีคลิปต่างๆ ที่ก๊อฟถ่ายรูปรวมไว้ให้ในช่อง YouTube นะครับก๊อฟตะวันเหมือนกันสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับ สามารถทักก๊อฟได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการให้ฟรีทั่วประเทศไทยเลย สนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจให้ก๊อฟด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนกับรถสวยๆของพี่พิพัฒน์ครับ สวัสดีครับ